สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็มาอัปเดตต้นกล้าอายุ 8 วันนะคะ หลังจากที่เมื่อวานเราได้ย้ายต้นกล้านะคะ ที่เราเพาะในดินนะคะ ลงไปในฟองน้ำนะคะ แล้วก็เอาลงกล่องไปแล้วนะคะ ก็จะยังมีส่วนที่เหลือนะคะ วันนี้โบก็จะมาเอาลงอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือโบจะเอาลงใส่ฟองน้ำที่เพาะในถาดก่อนนะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็เป็นฟองน้ำที่เหลือจากเมื่อวานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถาดแล้วก็ตัวนี้จะเป็นน้ำเปล่านะคะ เดี๋ยวโบเอาลงเสร็จนะคะ สัก1วันนะคะโบถึงจะเปลี่ยนเป็นน้ำปุ๋ยนะคะคุณผู้ชมเนื่องจากว่าต้นกล้านะมันเริ่มมีใบที่2ที่3ขึ้นมาแล้วนะคะก็ ควรที่จะ ถ้าเขาอยู่ในน้ำมันไม่มีธาตุอาหารอะไรเราต้องให้ปุ๋ยเขานะคะคุณผู้ชมสำหรับอุปกรณ์ก็อุปกรณ์หนีบของโบนะคะ พอเสร็จ2อันนะคะก็จะมีฟองน้ำ นะคะ แล้วก็มีถาดแล้วก็มีน้ำเอาไว้ล้างเศษดินอีกสักนิดนึงพอให้มันหลุดออกจากรากนะคะคุณผู้ชมตอนนี้ต้นกล้าก็มีลักษณะยืดแล้วนะคะ เดี๋ยวโบจะมาย้ายลงในฟองน้ำตัวนี้นะคะ เผื่อว่าอาจจะ คุณผู้ชมนะคะอาจจะไม่สะดวกนะคะในการหยิบมือแล้วก็ใส่ในฟองน้ำเหมือนที่โบพาทำเมื่อวานนะคะ ก็จะพามาทำวิธีนี้นะคะ ก็คือเอาลงในฟองน้ำก่อน ในพอเสร็จก่อนนะคะ ก็เอาขึ้นมานะคะ เนี่ย ราก ก็จะเป็น รากฝอยแล้วนะคะคุณผู้ชม ก็เอาลงล้างน้ำนะคะ ให้มันเศษดินหลุดออกไปสักหน่อยนะคะคุณผู้ชม ยืบขึ้นมา ตัวนี้น่าจะเป็นกรีนคอร์สนะคะ ต้นกล้าก็ยืด หมดแล้ว นี่ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาหยิบ ต้นกล้านะคะ ลงใส่ใน ฟองน้ำเลย รากแบบยาวมากๆนะคะคุณผู้ชมรากยาวมากแล้วเนาะ ก็อาจจะรบกวนรากค่อนข้างเยอะนะคะ วิธีนี้ หยิบมาแบบ แล้วก็ใส่ลงไปเลย วิธีนี้ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะคะ ก็ลองทำหลายๆวิธีดูนะคะคุณผู้ชม จับรากยัดลงไป จับรากยัดลงไป วิธีนี้ก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงกับน้องหน่อยนะคะคุณผู้ชม อาจจะทำให้ต้นกล้าบอบช้ำได้นะคะ ก็ ทำอย่างเบามือก็ได้นะคะ แต่ว่าเนี่ยโบจะพาคุณผู้ชมทำแบบ ชึบชับชึบชับเลยนะคะ จับแล้วก็ดึงเลย จับรากแล้วก็ดึงลงไปเลย รากยาวมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม เผื่อเป็นแนวทางนะคะคุณผู้ชมไม่ต้องทำแบบโบก็ได้นะคะ เผื่อเป็นแนวทางว่าทำแบบนี้ ดีนะคะทำแบบนี้แล้วทำยากทำแบบนี้แล้วมีปัญหานั่นโน่นนี่นะคะ ก็จะได้ดูไปแล้วก็ลองทำไปนะคะ ว่าอันไหนจะ ง่ายกว่านะคะ แบบลงไปลึกๆเลย น่าจะเป็นเศษเป็นพวก ขุยมะพร้าวด้วยนะคะคุณผู้ชมมันก็เลยติดค่อนข้างแน่นนะ เดี๋ยวรอให้ดูต้นแข็งแรงนะคะโบถึงจะให้ปุ๋ย ถ้าให้ปุ๋ยตอนนี้นะในระหว่างที่ทำแบบนี้นะคะโบคิดว่าน่าจะไม่เป็นผลดีสักเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากว่าฟองน้ำที่เรานวดเนี่ยมันก็จะชุ่มไปด้วยน้ำปุ๋ยนะคะแล้ว เนี่ยใบพวกอะไรมันก็จะลากอยู่กับน้ำปุ๋ยเนี่ยมันจะทำให้ใบผักนะเสียหายได้นะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวโบจะพาไปดูตัวที่เราเอาลงกล่อง กันเมื่อวานเนาะเดี๋ยวตัวนี้ พาเอาลงแบบนี้ก่อนนะคะ ก็คือถ้าเราจะปลูกปกตินะก็ได้เหมือนกันนะคะแค่ว่าโบอยากลอง ทำตัวที่ไม่เคยลองเฉยๆนะคะ เวลาที่มีคนมาถามก็จะได้รู้ว่า เนี่ยวิธีเพาะมีกี่วิธีวิธีไหนเป็น วิธีที่สะดวกวิธีที่ง่ายกว่านะคะก็จะได้ตอบถูกเหมือนกันเนาะ แล้วก็คนที่แบบเพาะเมล็ดไม่ค่อยงอกลองเพาะในดินดูนะคะว่าเมล็ดของเราจะงอกหรือเปล่าถ้างอกดีก็แสดงว่าวิธีที่เรา เพาะในถาดหรือว่าเพาะในกล่องกระดาษทิชชู่เราอาจจะให้ความชื้นเขาไม่เพียงพอนะคะคุณผู้ชม อันนี้ต้นกล้าก็มีลักษณะยืด ยืดมากนะคะแต่ว่าปลูกได้ไหมปลูกได้นะคะคุณผู้ชม สามารถปลูกได้เลย ดึงลงไป ก็มีต้นเล็กต้นใหญ่นะคะ ต้นแข็งแรง ต้นไม่แข็งแรงบ้างปะปาย กันไปนะคะ เก็บลงเลย เดี๋ยวโบจะต้องรอให้เขาแข็งแรงก่อน ให้ต้นกล้าพวกนี้แข็งแรงก่อนถึงจะให้เป็นปุ๋ยนะคะ ถึงแม้ว่า7 วันแล้วเขาควรที่จะได้รับน้ำปุ๋ยแล้วก็ต้อง ดูสภาพต้นกล้าของเราก่อนว่า จะไหวไหมนะคะ ถ้าจะให้ปุ๋ยเลยนะคะ เพราะในดินเนี่ยต้นกล้าโตกว่านะคะ แต่ถ้าเราไม่อยากให้มันยืดเราคงต้องเพาะห่างๆกันนะคะ ตัวนี้ก็จะมีปัญหาต้นยืดหน่อย แต่ว่าเราก็ดึงลงไป ลึกๆก็แล้วกันนะคะ ต้นอาจจะช้ำหน่อยนะคะตัวนี้ มีต้นเล็กต้นใหญ่สลับกันไปนะคะคุณผู้ชม ก็เป็นตามธรรมชาติ ของเขาอยู่แล้ว อันนี้รอบนี้โบก็ลุ้นเหมือนกันลุ้นว่า ผักสลัดเนี่ยมันจะโตแล้วมันจะเป็นยังไง มันจะเป็นพุ่มเป็นอะไรเหมือนเดิมเหมือนที่เราทำปกติไหมนะคะ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยต้นกล้าเนี่ยยืดมากๆ เพราะว่า มันถี่กันเกินไปนะคะคุณผู้ชม ถ้าเราเพาะเป็นแบบ ใช้ถาดเพาะที่เป็นหลุมที่เขาใช้เพาะเมล็ดนะคะถาดละ เป็นแบบนั้นโบว่าน่า จะสะดวกน่าจะไม่ยืดแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราหยอดหลุมละ1เมล็ดนะคะหลุมละ1เมล็ดอันนั้น น่าจะดีกว่านะ ที่เป็นถาด เขาเพาะผัก ต่างๆในดินนะคะคุณผู้ชม ต้นกล้าตัวนี้หมดแล้วเดี๋ยวจะใส่เป็นตัวอื่น ตัวที่เหลือเนี่ยโบคิดว่าโบจะ เอาลงใส่ในดินในกล่องที่โบได้ปรุงดินไว้ตอนนั้นนะคะมันมีอยู่กล่องหนึ่งที่มัน โบปลูกเป็น ผัก บุ้งนะคะมันไม่งอก ก็เลยจะเอาผักพวกนี้แหละไปใส่นะคะ เอาพวกนี้ไปใส่ ตัวนี้ดูแล้วกรีนโอ๊กโตไวมากๆนะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็รากดีมากๆสลัดแดง อันนี้ยิ่งรากยาว จับมันลงไป แต่ถ้าทำแบบนี้หน้าร้อนโบคิดว่าไม่น่าจะไหวนะคะ ไม่น่าจะมีชีวิตรอด อันนี้ช่วงนี้เป็นช่วงอากาศเย็นๆสักหน่อยมีฝนนะคะ ก็เลยน่าจะรอดโบคิดว่านะคะ <laughs> น่าจะรอด แต่ว่าทรงต้นก็ไม่น่าจะสวยนะคะ ถ้าคลึ้มอยู่ตลอดแบบนี้ก็ต้นก็จะยืดต่อไปนะคะ แต่ว่าถ้ามีแดดบ้างนะคะ ต้นกล้าก็จะไม่ยืดไปกว่านี้นะคะ มันก็จะเริ่มเป็นทรงพุ่มที่สวยงามนะคะคุณผู้ชม ถ้าต้นกล้าเราปล่อยจนถึงประมาณช่วงอายุ 20 วันแล้วมันยืดมากๆเนี่ย พอเราปลูกต่อไปมันก็จะยืดต่อไปนะคะคุณผู้ชม ไม่ค่อยที่จะเป็นพุ่มเหมือนเดิมนะ ถ้าปล่อยให้มันมีก้านขึ้นแล้วเนี่ย มันก็จะเอาใจยากหน่อยนะคะ เพราะว่าหน้าฝนเนี่ยยิ่งไม่ค่อยมีแสงแดดนะคะ บางทีก็ครึ้ม บางทีก็ไม่มีฝนอะไรแบบนี้ บางทีก็มีฝนมาแบบนี้นะคะ ต้นกล้าก็แสงไม่พอทำให้ต้นยืดได้นะคะ แต่ว่าถ้าเรื่องให้เปิดไฟเนี่ยโบไม่อยากแนะนำสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันจะมีพวกแมลงเนี่ยมากวนด้วย มากวนพวกนี้นะคะ นอกจากจะต้นยืดแล้วนะคะ มันก็จะยังมีแมลงด้วยนะ ถ้าเราเปิดไฟไว้ ถ้าเราไม่มีมุ้งไม่มีอะไรให้เขานะคะคุณผู้ชม เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าบ้านคุณผู้ชมเนี่ยแดดเยอะช่วงนี้ก็วางไว้ในร่มก่อนนะคะ สัก1วันนะคะ พอเขาเริ่มทรงตัวได้แล้ว เราก็ค่อยเอาออกไปรับแสงแดดนะคะ หรือว่าเอาไปไว้ในโรงเรือนได้เลยนะคะคุณผู้ชม เนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่เราจะจัดการนะคะ ถ้าเราเพาะในดินนะคะ แล้วเราจะเอามาใส่ฟองน้ำได้ยังไงนะคะ ตัวนี้โบคิดว่าง่ายกว่าเมื่อวานนะคะ เนี่ยเมื่อวานเนี่ยเราต้องใช้มือฉีกแล้วก็เอามาทาบแล้วก็ใส่ใน เป็น ถ้วยปลูกเนาะอันนี้เราหยิบจากต้นมา ใส่ฟองน้ำรอให้มันมีรากสักหน่อยแล้วเราก็จะย้ายลงถ้วยปลูกนะคะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันในวันต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นยังไงสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ